สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 56 เรื่องยึดติดธรรมลักษณ์เกิดตายไม่สิ้นสุด ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2563 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านที่ข้าพเจ้าเคารพ วันนี้เราพบกันในความว่างแท้ ขอกราบองค์เดิมของทุกท่านด้วยความสงบสุข กราบองค์เดิมก็คือกราบความบริบูรณ์ของตนเอง สำนึกคุณต่อองค์เดิมของทุกท่าน การสำนึกคุณสามารถสลายการยึดติดทั้งปวง ขอยอมรับความผิดบาปต่อองค์เดิมของทุกท่าน การยอมรับความผิดบาปสามารถสลายความผิดบาปของตนเอง ธรรมะที่จะกล่าววันนี้ล้ำลึกขึ้นหน่อย ต้องฟังหลายรอบจึงจะเข้าใจ เป็นเรื่องที่ตั้งแต่อนันตชาติมา เราอาจจะไม่เคยได้ฟัง ต้องทำความเข้าใจ เพราะจะสอนพวกเราเข้าถึงสภาวะที่ไม่ต้องถูกเผาถูกฝัง ชมหน้าดั้งเดิมที่ไม่ต้องถูกเผาถูกฝัง คือความว่างแท้แยบยลมี ก่อนอื่นขอพูดถึงการใช้ข้างในความว่างแท้ ก็คืออัตตาหรือตัวเรากับสิ่งรับรู้ อัตตาคือราชาจดจำ จำแล้วเก็บไว้ในสิ่งรับรู้ จำอะไร จำธรรมวิถีและรูปลักษณ์ ข้างในญาณว่าง อัตตากับสิ่งรับรู้ไม่สามารถออกห่างจากกัน ถ้าไม่มีอัตตากับสิ่งรับรู้ ก็ใช้การไม่ได้ ข้างในญาณว่างคือมีไม่มี ถ้าข้างในเกิดความมี ก็ต้องเกิดตาย ต้องเวียนว่าย มีปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ เดิมทีพวกเราไม่มีปัจจัยเกิดปัจจัยดับ สาเหตุเพราะว่าพวกเรายึดติดความมี จึงมีเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง พวกเราต้องมาทำความเข้าใจ พวกเราจดจำอะไร เช่น ทุกการกระทำ ทุกการจำ ล้วนคือธรรมวิถีกับรูปลักษณ์ ซึ่งไม่สามารถห่างจากกัน มิฉะนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ เช่น พวกเราจดจำจักรวาล อวกาศ ธรรมธาตุ สามโลกทศทิศ ล้วนคือธรรมวิถีกับรูปลักษณ์ มันไม่มีความคิด ไม่มีจิตญาณ ธรรมวิถีกับรูปลักษณ์ ให้พวกเราจำไว้ในสิ่งรับรู้ เก็บซ่อนไว้ ต่อไปเรายังจำบุคคลเรื่องราววัตถุ เราจำคนก็จำแค่ร่างกาย เสียงและชื่อ ร่างกาย เสียงและชื่อเป็นธรรมลักษณ์ ไม่มีจิตญาณ ไม่มีความคิด ก็คือจำธรรมลักษณ์ของเขา เวลาเราโกรธคนอื่น ก็คือโกรธธรรมลักษณ์ของเขา ธรรมลักษณ์นั้นไม่มีความคิด ก็คือเราโกรธสิ่งที่ไม่มีความคิดของเขา แสดงว่าตัวเราเองมีอวิชชา เราจำเรื่องราววัตถุ เรื่องราววัตถุก็คือธรรมลักษณ์ ไม่มีความคิด ไม่มีจิตญาณ เคลื่อนไหวไม่เป็น พวกเราจำมันไว้ในสิ่งรับรู้ ทั้งหมดที่กล่าวมา ตั้งแต่จักรวาลจนถึงบุคคล เรื่องราว วัตถุ ล้วนคือธรรมลักษณ์ ไม่มีจิตญาณ ไม่มีความคิด สรรพสิ่ง สรรพรูป ล้วนคือธรรมลักษณ์ ธรรมลักษณ์ไร้ขอบเขตนับไม่ถ้วน ล้วนจดจำอยู่ข้างในสิ่งรับรู้ ยังมีการจำสรรพธรรมวิถี สรรพรูปลักษณ์ ล้วนคือธรรมลักษณ์ จำอยู่ในสิ่งรับรู้ ดังนั้นทุกธรรมลักษณ์ทำให้เราเกิดใจมากมาย เกิดสภาวะมากมาย เกิดยึดติดอัตตา เกิดทิฏฐิ เกิดความโอ้อวด เพราะว่าเรายึดติดธรรมลักษณ์ ถูกธรรมลักษณ์เกี่ยวไว้ ถูกธรรมลักษณ์พันธนาการไว้ ถูกธรรมลักษณ์ผูกมัดไว้ ธรรมลักษณ์นี้เดิมทีคือมีไม่มี ให้เรารู้ ให้เราใช้ ไม่เคยมีใครเอาธรรมลักษณ์ได้ เมื่อเอามันไม่ได้ ทำไมเราต้องทุกข์ เพราะว่าเรารุ่มหลงมัน เพราะฉะนั้นเรามีบุญคูณความแค้น มีปิติยินดี เศร้าโศก ตรอมตรม ล้วนเกี่ยวกับธรรมลักษณ์ เริ่มจากจักรวาล อวกาศ กระจายทั่วธรรมธาตุ สามโลกทศทิศ บุคคล เรื่องราว วัตถุ ธรรมวิถีทั้งปวง รูปลักษณ์ทั้งปวง ล้วนคือธรรมลักษณ์ เรามีกิเลสเพ้อฝัน เรายิ้มไม่ออก เพราะอะไร เพราะยึดติดธรรมลักษณ์ ถูกธรรมลักษณ์ควบคุมไว้ สภาวะทั้งปวง ล้วนเป็นธรรมลักษณ์ทั้งหมด ถามว่า ธรรมลักษณ์เหล่านี้มีไหม ไม่มี ทำไมพวกเราต้องมีความทุกข์กับธรรมลักษณ์เหล่านั้น เรามีอวิชชา เรายึดติด เราตีธรรมลักษณ์ไม่แตก ทำไมเราจึงต้องรับเคราะห์ภายในความว่าง เพราะเราถูกธรรมลักษณ์พันธนาการ ชื่อก็เป็นธรรมลักษณ์ ร่างกายก็เป็นธรรมลักษณ์ เสียงก็เป็นธรรมลักษณ์ อยู่ตรงไหน จำอยู่ในสิ่งรับรู้ ดังนั้นตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ การกระทำทั้งหมด การจำทั้งปวง ล้วนคือธรรมลักษณ์ ธรรมลักษณ์นี้มีมากมายไร้ขอบเขต ทั้งหมดเก็บซ่อนอยู่ในสิ่งรับรู้ การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ ความกัดกลุ่ม ความเสียใจ ความทุกข์ กรรมสนอง อารมณ์จุดบกพร่องของเธอ ล้วนถูกธรรมลักษณ์ผูกมัด ทำให้ยึดติด เธออารมณ์ไม่ดี เพราะยึดติดธรรมลักษณ์ นิสัยของเธอแข็งกร้าว เพราะถูกธรรมลักษณ์กระทบ เพราะมีอวิชชา แก่นแท้ของธรรมลักษณ์คือมีไม่มี สภาวะดั้งเดิมของธรรมลักษณ์คือธรรมวิถีว่าง ให้เรารู้ ให้เราจำ ให้เราใช้เท่านั้นเอง ไม่เคยมีใครเอาธรรมลักษณ์ได้ แต่เราขัดมันไม่ได้ เพราะเราหลงมัน สิ่งที่มองเป็นธรรมลักษณ์ สิ่งที่ฟังก็เป็นธรรมลักษณ์ สิ่งที่สัมผัสเป็นธรรมลักษณ์ สิ่งที่ทำก็เป็นธรรมลักษณ์ สิ่งที่คิดก็เป็นธรรมลักษณ์ ไม่สามารถห่างจากธรรมลักษณ์ แต่มันคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง มีคนบอกว่าพวกเราไม่สามารถห่างจากพุทธธรรม พวกเราต้องฝึกฝนมากมาย ท่ามกลางการฝึกฝนก็ยังมีการยึดติด พวกเราฝึกฝนจนไม่สามารถมีไม่มี ก็ยังต้องถูกเผาถูกฝังไม่หยุด เพราะยังเป็นความมี ยังยึดติดธรรมลักษณ์ จดจำธรรมลักษณ์มากมาย อยู่ข้างในพัวพันกัน ยุ่งเหยิง ไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี ความกัดกลุ่มไร้ขอบเขต ต้องตัดขาดให้หมด จะตัดขาดอย่างไร ก็ยังยึดติดธรรมลักษณ์ ยังเป็นความมี จะตัดอย่างไร แค่ข้างในสิ่งรับรู้เป็นความมีก็ไม่สามารถตัดขาด ความกัดกลุ่มตัดไม่ขาด ข้างในเป็นความมีก็เห็นผี อัตตากับสิ่งรับรู้เต็มไปด้วยผี มีผีอวิชชา มีผีดีชั่ว ผีร้าย ผีเห็นแก่ตัว มีผีมากมายเป็นเจ้านาย ทุกความคิดทุกการกระทำล้วนถูกธรรมลักษณ์ผูกมัด เราไม่สามารถตื่นรู้ ไม่สามารถหลุดพ้น ไม่สามารถขจัดการเกิดตาย ไม่สามารถผันเกิดผันตาย เพราะมีอวิชชาและยึดติด ถูกธรรมลักษณ์จูงไป ทั้งหมดอยู่ในสิ่งรับรู้ ข้าพเจ้าได้ย้ำแล้วว่าธรรมลักษณ์ในสิ่งรับรู้คือมีไม่มี แต่เธอยังว่ามี เธอก็ต้องตายไม่สิ้นสุด ถูกเผาถูกฝังไม่สิ้นสุด ประเด็นสำคัญอยู่ที่ความคิดของเธอไปยึดความมี ธรรมลักษณ์คือสิ่งที่ห้ามมี ห้ามยึดติด ออกห่างก็ไม่ได้ จึงมีความแยบยลอัศจรรย์เช่นนี้ ดังนั้น เมื่อเธอตายแล้ว เธอจะไปไหน ไปธรรมลักษณ์ของเธอ ดูว่าธรรมลักษณ์ของเธอคือมีไม่มี หรือคือความมี จุดสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าธรรมลักษณ์ของเธอคือมีไม่มี เธอก็ไปที่ความว่างแท้แยบยลมี ไปที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอก็รู้ตื่นรู้แจ้งแล้ว เธอกับหลักธรรมสากลของฟ้าดินจักรวาลเป็นแก่นเดียวกัน สามารถแบ่งกายนับไม่ถ้วน เป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลของจิตญาณตน ถ้าเธอยึดติดธรรมลักษณ์เป็นความมี เธอก็กลายเป็นรูปลักษณ์ตอบสนองตามสภาวะของธรรมลักษณ์นั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดติดธรรมลักษณ์ต้องมีปัจจัยเกิดปัจจัยดับแน่นอน ปัจจัยเกิดก็คือไปเกิดอีก ปัจจัยดับก็คือไปตายอีก ไม่มีการหยุด เพราะยึดติดธรรมลักษณ์ทุกการกระทำทุกอารมณ์ของเธอก็จะไม่มีความสุข วันนี้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกมาช่วยพวกเราขจัดธรรมลักษณ์ตีธรรมลักษณ์ให้แตก เราก็จะค่อยๆไม่มีความทุกข์ไม่มีความกัดกลุ่ม เราถูกธรรมลักษณ์มัดไว้เป็นอนันตชาติแล้ว จนเราปล่อยวางไม่ได้ ไม่สามารถมีไม่มีว่างไม่ว่าง โลกทั้งหมดอยู่ในสิ่งที่รับรู้ ทำไมข้าพเจ้าพูดอยู่เสมอว่าเราเกิดอยู่ที่สิ่งรับรู้ เราตายอยู่ที่สิ่งรับรู้ ไม่ได้ไปที่ไหนเลย ก็เพราะเหตุผลนี้ มันครอบคลุมทั้งหมดอยู่ในสิ่งรับรู้ เธอไม่มีสิ่งรับรู้ก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ เราต้องมีการจำเข้ามาในสิ่งรับรู้จึงเกิดประโยชน์ใช้ จำอะไรเข้ามา จำธรรมลักษณ์ของจักรวาล อวกาศ สัพพธรรม สัพพรูป สัพพวิถี ทั้งหมดเก็บซ่อนอยู่ในสิ่งรับรู้ ข้างในจิตญาณมีอัตตากับสิ่งรับรู้ ภายนอกมีธรรมลักษณ์ มันสนองตอบซึ่งกัน ทั้งหมดคือธรรมลักษณ์ไม่สามารถออกห่าง มิฉะนั้นก็ใช้การไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนคือธรรมลักษณ์ เครือญาติหกของพวกเราก็คือธรรมลักษณ์ ธรรมลักษณ์นี้สามารถผันเป็นมีไม่มี ก็เป็นส่วนรวมยิ่งใหญ่ ไม่มีความเห็นแก่ตัว ธรรมลักษณ์จึงจะบริบูรณ์ ธรรมวิถีไร้ขอบเขต รูปลักษณ์ไร้ขอบเขต กลายเป็นธรรมกายแยบยล เป็นแก่นที่สว่างไสวของเธอ มันเป็นธรรมกายแยบยล รูปกายแยบยลแห่งปัญญา ถ้ายึดติดธรรมลักษณ์ลงไปเรื่อยๆ ข้างในก็จะดำมืด มีพิษร้าย มีผีมากมาย เมื่อผีโผล่ออกมาก็จะตีกัน เราก็ต้องถูกผีจับไป จึงเกิดการต่อสู้แย่งชิง หลายชาติหลายภพแล้ว เรายังไม่เข้าใจ ล้วนถูกธรรมลักษณ์ก่อความวุ่นวาย ถูกธรรมลักษณ์ควบคุม ถูกธรรมลักษณ์ทำให้เราทรมานเจ็บปวด ได้เห็น ได้ยิน ก็หึงหวง อิจฉา ริษยา มีความโกรธแค้น เศร้าโศก เสียใจ ล้วนเปลี่ยนแปลงออกมาจากการยึดติดธรรมลักษณ์ ธรรมลักษณ์ทั้งหมดอยู่ในสิ่งรับรู้ ก็คือโลกใบนี้อยู่ในสิ่งรับรู้ของเธอ ก็ต้องดูสภาวะของเธอเป็นมีไม่มีหรือเป็นความมี ดังนั้นเราต้องอาศัยธรรมลักษณ์มาหมุนธรรมลักษณ์ หมุนจนธรรมลักษณ์เป็นมีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอก็รู้แจ้งแล้ว พ้นจากสามโลก พ้นการเกิดตาย ชีวิตคนเราทำไมจึงทุกข์ ล้วนเพราะยุ่งกับสิ่งที่ไร้สาระ ยุ่งกับของปลอมจึงต้องทุกข์ เรายังลุ่มหลงอยู่ในธรรมลักษณ์ ต้องมาเกิดตายไม่สิ้นสุด อาจมีสักวันต้องเกิดเป็นธรรมลักษณ์ของสัตว์ก็ได้ เมื่อไรที่เราลุ่มหลงก็คือยึดติดธรรมลักษณ์ คนเราอยู่ในธาตุอินหยางก็คือยึดติดธรรมลักษณ์ มีการยึดติดก็มีปัจจัยเกิด มีลักษณ์ตอบสนอง มีชะตาชีวิต ประวัติการเกิดตาย ถ้าไม่ยึดติดธรรมลักษณ์ ก็ไม่มีปัจจัยเกิด ไม่มีปัจจัยดับ กลายเป็นสภาวะดั้งเดิม ไม่มีใหญ่เล็กในนอก ไม่มีต้นปลาย ไม่มีประวัติศาสตร์ ไม่มีวัฒนธรรม คือภาวะดั้งเดิม ว่างแท้แยบยลมี เพราะเรายึดติดธรรมลักษณ์ เกิดความลุ่มหลง พอได้ยินเสียง ไม่พอใจ เพราะยึดติดธรรมลักษณ์ ทำไมเธอเห็นรูปลักษณ์ก็ไม่พอใจ เพราะยึดติดธรรมลักษณ์จึงไม่พอใจ ทำไมมีคนพูดชื่อเธอในด้านไม่ดี เธอไม่พอใจ เพราะเธอยึดติดธรรมลักษณ์จึงไม่พอใจ แล้วมันมีจริงไหม มันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ดังนั้นพวกเราจากมีที่หมายปอง หมุนจนไม่มีที่หมายปอง ไม่มีที่หมายปอง ธรรมลักษณ์ก็กลายเป็นว่างแท้แยบยลมี ก็จะไม่ทุกข์ ไม่กลัดกลุ้ม ไม่เสียใจ ไม่เกิดตาย ไม่มา ไม่ไป ไม่มีกรรมตอบสนอง ไม่เน่า ไม่เหม็น ไม่ถูกเผา ไม่ถูกฝัง ไม่ต้องเกิดตายอีก วันนี้ข้าพเจ้าได้พูดถึงเรื่องการขจัดการเกิดตาย ก็คือไม่ยึดติดธรรมลักษณ์ หมุนธรรมลักษณ์ให้มีไม่มีว่างไม่ว่าง โดยเอาธรรมลักษณ์กุศลมาหมุนธรรมลักษณ์ที่ชั่ว ธรรมลักษณ์ที่ไม่ดี แล้วเอาธรรมลักษณ์แยบยลมาหมุนธรรมลักษณ์กุศล อาศัยธรรมลักษณ์หมุนธรรมลักษณ์เรียกว่าบุญกุศลไร้ขอบเขต เรียกว่าบำเพ็ญจริงปฏิบัติแท้ วันนี้ข้าพเจ้าก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ สำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี